ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องมื้อนี้ปู่เยี่ยมมาพ้อกับหนึ่งโมโตคอร์สล่ะครับ
ครับสวัสดีครับผมครั
อำเภอเพ็ญล่ะครับสวัสดีครับ
บ
เราละนอนอยู่ข้างป่านี่แหละเราอยู่ผู้เดียวปานพระฤาษีคนนี้ครับ นี่โรงเรียนเพ็ญประชาเนาะ เพ็ญผิดเนาะ
เพ็ญพิทยาคม
เพ็ญพิทยาคม เราเดว่าโอ้ยนอนอยู่นี่ก็ฝันได้อยู่ท่าน ก็สิมีเจ้ามีจอมมีภูมิมีหยังมาให้เพิ่นซั่นตัวเอาฟังความฝันจากเพิ่นครับผมฝันว่าจังไดเนี่ยหนึ่งโมโตคอร์สอำเภอเพ็ญเอาพอให้หมู่ฟังจากหน่อยดูครับ
สวัสดีครับ ก็ได้ฝันว่าประมาณว่านั่นแหละว่า
ยับเข้ามาใกล้ๆ
อยู่หงอยู่ป่านะเพิ่นก็บอกว่า อยากร่ำอยากรวยกัน704ว่า
บอกเม็ดเดียวนี่บ่ แม่นบ่
704ถ้ามั่นใจก็ลองลอกเบิ่ง
เม็ดเดียวนี่บ่
ครับ
704ห่วย เลขเขาวิ่งมา4อยู่ดิ
อ่ะงานเขาเลยเนาะ
มันสิบ่เข้ามันสิบ่เข้าซะบ่ฮะ
4004กับ4แต่4กันไล่ไปแล้ว4 1
เอามันตูดได้บ่ขึ้นลงได้บ่
อันนี้ว่าตัวได้เน้นๆเลยผมเนี่ยได้มาคือ704ครับ
704ตัวเดียว
ครับ
เคยฝันจากเทื่อบ่ครับ ฝันแบบนี้
โอ้ยบ่ฝันเลยครับมีแต่เมา
มีแต่เมา โอ้บ่งวดก่อนๆผ่านมาไหมฝันเข้าแบบนี้
โนมอครับ
โอ้แสดงว่าฉลองเต็มที่ก็เลยฝัน
บาดนี้ยังได้บนนั้นมันตื่นมาเพราะว่าฝันเลขอ๋อเขาไปสะกิดแล้ว แต่มีคนมากินว่า เลขออก704ตัวซั่น
เออ
ได้ซื้อว่าแล้วว่าซั่นก็งง
เออเอามาคือจื้อได้ครับแค่ละบาทเนี่ย
แค่นี้แหละครับตอนพระดูว่าพระอะไรเลยว่ายาว ผมไม่น้ำหนึ่ง
ฮ่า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 
ไม่ได้พาดพิงครับไม่ได้พาด
เออเอาลองเบิ่งเนาะบัดหาว่ามันเป็นจริงเนาะ เอาจังซั่นล่ะครับผม FC แฟนช่องพิจารณาเอา มื้อนี้หนึ่งโมโตคอร์สนะครับปู่เยี่ยมก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเราจะเทื่อดอกมื้อนี้มาเก็บใบไม้ไว้เฮ็ดปุ๋ยก็เลยมาพ้อเรา ก็ให้ข้อมูลตามนี้แหละครับผม เราว่าป่าเห็ดเด้แถวนี้เห็ดเกิดดีปานยังแม่นบ่ครับ
ปลาเห็ดครับ
อืม
ปลาเห็ดแล้วก็หน่อไม้
อืม
เห็ดกับหน่อไม้ครับอยู่นี่
อืม อืมหลายปานยัง
แต่หอดยามมีอึ่งพร้อมครับ
อึ้งก็หลาย ห่วย
หอดยาม
ฮอดยามฝนตกเนาะ
ลงสระแล้วครับอึ่ง
มีสระ
กับอาจารย์อันนั้นครับว่าอาจารย์ตะลันอาจารย์มันพอกันนี่ละนะอึ่งออกแล้วบอกมั่งมา
บ่อึ้งบ่ทั้งพุ่น ฮ่าฮ่า โอ้งวดนี้ฝันปังๆนะครับ704เพิ่นว่า เอาสิปังบ่งวดนี้04 70ได้เนาะ
70 04อะไรประมาณนี้ครับ
เออหันใส่เอาเนาะ
ผมมีตะกี้เลย704ครับผม
เอา FC แฟนช่องเราฟังมึงดูครับว่ามันเข้ากับเลขเขาบ่ ถ้าผู้ใดมีเลขในใจแล้วมาตรงกับหนึ่งโมโตคอร์สอำเภอเพ็ญนี่ยิงเลยนะครับผม <laughs> จัดหนักได้เลย จัดหนักได้ป่ะครับเลขตัวนี้ ผมมามักน้ำแห้งเถอะ ผมมักตัวนี้แหละ 04940393 ผมมักอยู่สี่ปองนี่แหละครับ
แล้วว่า
มันไปชนกับเลขเจ้าย่างคักวะนี่
ผมแม่งก็ใกล้เคียงรอตุดเบิ่งบ่เทื่อฮอด
เออเออ ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
นอนอยู่นี่อยู่คนเดียวบ่ครับผม
คนเดียวครับผมอยู่คนเดียวมา7 ปีครับ
7 ปีแล้ว โอ้
ไปเบิ่งต้นบะเงาะผมเกิดต้นบะไงล่ะ
เออ
7 ปีมาปลูกบะเงาะ
เออ โอ้อยู่ป่าสบายเนาะ แต่ก่อน
ปลูกบะเงาะว่ายังไง
คือได้ฉายาหนึ่งโมโตครอส
อันมักอัน
มักบิด
ครับ
เออ เข้าสนามแข่งขันตลอดบ่ครับ
ครับ อันตะกี้เขาเฮ็ดสนามแข่งขันอยู่บ้านนาพูนทรัพย์ครับ
เออ แม่น
บัดนี้เฮ็ดมาเลยไปนะ แต่ว่าบัดนี้บ่ได้ไปเพราะว่าเฒ่าแล้ว ย้านกระดูกหัก
โอ้ แต่เป็นวัยรุ่นนี่บิดประจำ
เลยผ่อนนะ ผ่อนว่ามีแต่ลูกน้องวันนี้ ช่างนกกำลังจะทำสนามวิบาก ตอนนี้กำลังช่างนกกำลังทำสนามวิบากครับ
อยู่จุดใดล่ะครับ
ทำสัญญาเช่าที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย นี่นะ ตรงนี้นะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยครับ ตรงนี้เลยตรง
โอ้ ใกล้ๆ
ชลประทาน
เอาอยู่ ชลประทานเนาะ ชลประทานอำเภอเพ็ญ
ช่างนกเพิ่นติดภารกิจ
เออ
ขนดินขนอะไรเพิ่นเลยบ่ทันมาเฮ็ด
เออ
ช่างนุ่นนี่ ช่างนุ่นนี่ครับ ข้างหน้านะ
โอ้ นายช่างเป็นผู้เฮ็ด
ครับ เพิ่นก็ใช้สนามมอเตอร์ครอส
เออ
บัดนี้ถ้าเหตุการณ์โควิดเปลี่ยนไปมีนั่นน่ะ
ดำเนินการต่อ
จัดการจะทำสนามอย่างดี
เออ เออ
จะทำสนาม
เออ
นั่นล่ะ แต่ว่าส่วนมากจะสอนเด็กน้อยเราบัดนี้ว่า ให้น้องๆมาขี่เปิ้ลรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ มาขี่
ผ่อนคลายสนุกสนานกันเนาะ
แต่ว่ารุ่นนี้เขาเมียมแล้ว
วางมือแล้ว
กำลังสิเขาเมียม
<laughs> วางมือแล้วแม่นบ่
<laughs> นี่ช่างโน้มาทางนี้ช่างโน้เช่า
เอา เออ
ช่างโน้มาเช่าจะทำแล้ว แต่ว่าทางโน้ตัวนี้มันติดงานทำ คนนี้ยังไม่ได้มาเห็น
เออ
เพราะว่าก็ได้โอกาส หลังจากมีเคสและมีก็ อันนี้เทศสนามมอเตอร์ครอสแล้ว จะมีมันติดชลประทานจะมีอะไรนะ เขาเรียกว่า อันในน้ำนะ เจ็ตสกีป่ะครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ มันได้สองอย่าง
ครับ
ได้มอเตอร์ไซค์นำ ได้เจ็ตสกีนำ
ได้สองอย่างครับ เพราะขี่เล่นไปเองครับ
โอ้ ดีดี เป็นแนวความคิดไอเดียที่ดีมาก
บ่ได้ทำเป็นธุรกิจแล้วมา แต่ว่าแค่ทำว่าเลิกงานพาลูกหลานออกกำลังกาย
หม่องสนุกสนานกันเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ มื้อนี้ก็ขอบคุณช่างหนึ่งโมโตครอส บังเอิญนำพ้อกันเนาะ แถวเนาะ
ก็เลยบอกว่าช่างหนึ่งนู้นนะ น้องนายตัด นายตัด โอ้ ได้ถ้วยหลายถ้วยเลย นายตัดเนี่ย เด็ก 7 ปีนะมันขี่ได้
เอา สมมติว่าเลขเข้า 704 ปังๆ นี่ ติดตามได้เนาะ งวดหน้าเนาะ มาทำข่าวได้อีกเนาะ บัดห้าคน
โอ้
อยากถามหาเนี่ยว่า ไปติดตามช่างนุ่น ไปติดตามมัน
มันสิบ่แม่นอีหลีบ่บัดนี้
โอ้ย มันงามอยู่ดี เลข
704 แต่มันทำข่าวบัดนี้ผมว่า งวดต่อไปมันเนี่ย
เออ <laughs> เจอกัน
ขอบคุณครับ
ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สำหรับพี่น้อง FC แฟนช่องก็ได้ ตามรับชมรับฟัง เอา ผู้เอาใบไม้พอแล้วบ่ โอ้ยเอารถมาใส่เอาอย่างนี้นี่นะครับสิเอาไปปลูกต้นไม้ แต่ละเต็มรถเราไปเบิ่งดู
ผมว่าโจรจะได้อันป่านนี้โจรจันใดยังหมดปั่นอยู่เนี่ย
เออ โจรจันใดเออนั่นล่ะ พ่อใหญ่โจร
อันหมู่ผมอยู่ ค่ายไดโนเสาร์แคมป์ครับ
ผู้ใดโจรนี่บ่
อันนี้หัวหน้าแอด อยู่ค่ายไดโนเสาร์แคมป์น่ะแกก็ทำเหมือนนี้
หัวหน้าแอด
ทำบ้านต้นไม้ครับ
หัวหน้าแอดเลย แอด
อยู่เจริญสุขป่ะครับเข้าไปนะเจริญสุขเลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นค่ายไดโนเสาร์แคมป์มีแต่สมัยกี้มีนกกระจอกที่มีม้ามี
เออ เออ
ทำสวนอยู่ที่
อืม
ละทำเป็นค่าย อบรมลูกเสือ
อืม
ไดโนเสาร์แคมป์
อื
ครับ
ม
ทำเป็นแกสร้าง อะไร ไดโนเสาร์แคมป์แล้วก็ทำสวนทำอะไร
อืม
อยู่ในแต่แกเขามาเนี่ยเขาวันเนื้อทำไม
เออ
แต่ผมไม่รู้หรอกแกของแกประมาณ60 กว่าไร่
โอ้ที่ของแกนะ
ครับ
60 ไร่
ครับเจริญสุข
เออ
บ้านผือซ้ายมือเป็นทำเป็นค่ายไดโนเสาร์
บ้านผือ โอ้เห็นที่มา
อบรมลูกค่ายลูกเสืออะไรคุณครูพ่ออนั่นพ่ออเนี่ยพ่ออเนี่ย
อื
นี่แหละ
มให้การอบรมนำมาดี
ครับ
โอ
แต่ผม้ก็ได้ พอเป็นวิทยากรในนู่นแต่ว่าผมก็เลยปลีกตัวออกมามันพอแล้ว
โอ้เป็นวิทยากรสนามภาคสนามให้เพิ่นอยู่กันเถอะอ๋อ โอ้บ่ธรรมดาธรรมดา
จนผมยาวแล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยผมตอนนี้
อืม
ยาวเรียบร้อย
อืม
เข้าป่า
โอ้หนึ่งมูลตะคอดก็ถือว่า
เป็นฤาษีแล้วครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รูปหล่อกันนี่นะครับเป็นแต่มีแฟนเยอะกัน
ว่าอะไรก็เขินเนาะ
<laughs>
เอามันแม่ว่าเดี๋ยวผมถามผมเขินกันเลย
เอาก็ย่องซึ่งหน้านี่ละ
แต่ผมไม่ค่อยออก อันนี้แต่ว่าปกติผมเล่นกีตาร์ดนตรีครับ
โอ้เล่นดนตรีนำ
ครับผมเล่นไม่เคยเขินกล้อง
โอ
ผมอยากทำให้มูครับ
้ เออเออเออ
ว่างๆผม
เออในแนวใดครับเพลงบทเพลง
ผมล่ะได้แบบคันที่
คันที่
Country road
อ๋อ
take me home
เออเออ
you see I belong
เออ แนวเพื่อชีวิตได้ป่ะครับ
ได้ครับได้เพราะว่าได้น้อยอาจจะลงไปทาง
อืม
อาจารย์ไข่มารีฮอนหนวดคนหน้าอะไรประมาณนี้ครับครับ
โอ้ มารีฮอนน่าได้เห็นบ่โอ้น่าสิเอาจากเพลงเนาะแสงจันทร์ได้บ่โชว์จากเพลงด้วย
มีกีตาร์ครับ
แสงจันทร์มีกีตาร์มีโอ
มีอยู่เนี่ย
้
เอาโลกเลยว่าพักก็ว่าผมมันทำหากีตาร์กันนะ
<laughs> เอาละเอาละเอาละคลิปหน้าค่อยติดตามกันอีกถ้าเอาก็ได้โอ้สุดยอดนะครับถือว่าท่านก็เป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรีดี นะครับให้ข้อมูลให้การสนทนาปราศัยยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้
แต่ว่ามาในสายแบบมันชอบมากสายแบบโจรจันในปลูกป่าปลูกพืชปลูกผักไม่ต้องเอาหญ้าออก
อืม ครับผม
ให้ปลูกพืชเป็นคุมดินไว้อะไรเงี้ย
อืม
คุณปลูกผักปลูกพืชเขาต้องแปลนเติร์ด
เอาคัน
แล้วโจรจันใดก็ปลูกมันเป็นหกเขาหกกันแล้ว
ครับผมลกๆน่ะดี
ครับ
เออ
แล้วมันมาก็เป็นพืชเหมือนกันต้นมะขันหมูมาต่อไปก็เป็นปุ๋ยครับนั่นแหละครับ
เอา คันแม่นออกจด704ได้มาถามหากันอีกเด้อ
โอเคเลย
ปู่เยี่ยมจะติดตามให้นะครับผม มาอำลาพาจากกันเท่านี้แหละครับ ครั้งที่สอง ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาคนในลงยูทูบไปรีบผมเลย
ลงยูทูบ เปิดติดตามเบิ่งเด้อ อยู่ในหั้น